นี่นะคะข้าวกำลังจะออกรวงแล้วนะคะ ดูข้าวใกล้ๆสิ เมล็ดข้าวโอ้โห ข้าวเกาหลี นี่ค่ะเป็นเม็ดแล้ว ออกรวงเนาะ
너 약 몇 시에 먹었었지?
ทุ่งทุ่งนา ขยับไปเจพี่ ทุ่งนาครับทุ่งนา
ข้าวออกรวงแล้วนะคะทุกคน
ให้ดูทุ่งนานะครับ แตกต่างกับทุ่งนาไทยข้าวมันจะ งามสม่ำเสมอกัน ทั้งผืนเลยครับ